ยังมีอีกเรื่องที่ไม่ควรเกิดขึ้นแต่ก็เกิดขึ้นกับถนนในไทยนะครับไปที่โคราชครับมีเด็กที่ขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนห้าอย่างน่าหวาดเสียวคนที่ขับรถผ่านไปผ่านมามีคนก็ถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยนะครับล่าสุดตำรวจแจ้งแล้วสี่ข้อหาขณะที่ผู้ปกครองของเด็กก็โดนหางเลขไปด้วยไปดูคลิปเหตุการณ์กันก่อนครับ
มากันได้ไงเนี่ย เอ้ยไปรุ่น โคตรเท่เลย แม่มึงมาได้ไงวะ สุดยอดโอ้โห
นี่สุดยอดนะฮะมีการชูนิ้วให้กล้องด้วยแบบนี้นี่คือภาพของเด็กชายห้าคนครับที่กำลังขี่แล้วก็ซ้อนรถมอเตอร์ไซค์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนสัญจรไปบนทางต่างระดับสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาในลักษณะประมาทหวาดเสียวเสี่ยงเกิดอันตราย โดยคนขับและคนซ้อนมีทั้งหมดห้าคนนะครับคุณผู้ชมใครไม่เคยเห็นมอเตอร์ไซค์ซ้อนห้าต้องดูภาพนี้เขาซ้อนกันแบบนี้ฮะ คือตอนแรกในคลิปเนี่ยคาดว่าเด็กๆเหล่านี้น่าจะยังเรียนอยู่ชั้นระดับประถมศึกษาเท่านั้นนะครับจะเห็นว่าขับขี่ไปบนทางหลวงเป็นระยะทางกว่าสี่กิโลเมตร ที่สุดแล้วพบว่าเด็กทั้งห้าคนมีอายุระหว่าง สิบถึงสิบสอง ปีเท่านั้นครับ เด็กๆพร้อมผู้ปกครองเข้าพบตำรวจสภ.สีคิ้วแล้วโดนดำเนินคดีไปสี่ข้อหาก็คือ หนึ่ง ไม่มีใบอนุญาตขับขี่ สอง ไม่สวมหมวกนิรภัย สาม ขับขี่รถประมาทหวาดเสียวและ สี่ ขับขี่รถเป็นอันตรายต่อผู้ใช้ทาง ขณะที่ผู้ปกครองของเยาวชนเหล่านี้ก็ถูกแจ้งข้อกล่าวหาด้วยเช่นกันในข้อหาปล่อยปละละเลยไม่ดูแลบุตรหลานไปฟังตำรวจครับ
เห็นคลิปในโซเชียลนะครับก็สั่งการให้ ทางให้ลูกน้องนะครับร้อยเวรหกสิบเนี่ยไปติดตามนะครับ ก็ทีมงานตำรวจก็ช่วยกันประสานงานกับฝ่ายปกครองในพื้นที่ก็ทำให้ทราบตัวเด็กทั้งห้าคนแล้วนะครับ ก็ได้ ติดต่อผู้ปกครองนะครับให้เข้ามารับทราบในวันนี้นะครับให้พาตัวเด็กมาภายในวันนี้แล้วคงจะดำเนินการตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องตามพฤติการของเด็กๆต่อไปครับผม
ส่วนเด็กทั้งห้าคนให้การว่าได้พาเพื่อนๆประมาณสิบคนขี่มอเตอร์ไซค์รวมกันประมาณ ห้าหก คันไปเล่นน้ำที่ลำน้ำลำตะคองต่อมาเพื่อนคนอื่นๆเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์กลับกันไปหมดเหลือแค่มอเตอร์ไซค์คันเดียวแต่มีเพื่อนอยู่ด้วยกันห้าคนก็เลยพากันขึ้นรถมอเตอร์ไซค์คันเดียวกันต้องการจะกลับบ้านซึ่งอยู่ห่างจากบริเวณดังกล่าวประมาณสี่กิโลเมตร ก็เลยเกิดภาพอย่างที่เห็นนะครับโดยที่เด็กอ้างว่าไม่ทราบว่าการทำแบบนี้ผิดกฎหมายพร้อมกับรับปากว่าจะไม่ทำแบบนี้อีกครับ